แล้วถ้าพลทหารอย่างเราล่ะนะครับ พลทหารของเราเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีคะแนนนะครับ แต่นะครับเราจะไปสอบกับทหารด้วยกันเองนะครับ ซึ่งมันมี สิทธิมากกว่านะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมนนนี่มีเรื่องเล่านะครับ เจอหน้าเราต้องมีเรื่องนะครับ วันนี้ครับผมได้นำเกร็ดความรู้ดีๆ มาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ก็คืออยากเป็นนักเรียนจ่าอากาศต้องทำยังไง นะครับ ก่อนรับชมนะครับ ยกนิ้วกลางขึ้นมานะครับ เอาไปกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างครับในการเป็นนักเรียนจ่าอากาศเนี่ยแล้วควรปฏิบัติอย่างไร เราไปรับชมกันครับ ครับก็ อย่างแรกนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้นะ ความรู้ก็จะมีพวกคณิตเนี่ย 60-70% เลยนะครับ ทุกคนสงสัยไหมครับว่าผมเนี่ยรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับ คือเพื่อนของผมเนี่ยเขาได้สอบติดทหารอากาศนะครับ ก็คือเป็นนักเรียนจ่าอากาศนั่นแหละ ผมก็เลยสอบถามเขามาว่าเฮ้ยทำยังไงนะครับ ถึงจะได้เป็นแบบเขาบ้างนะครับ ก็เลยนำมาแชร์ให้กับทุกคนเนี่ย ได้รู้กันนะครับว่าควรปฏิบัติอย่างไรนะครับ ก็หลักๆก็จะมีคะแนนคณิตเนี่ยครับประมาณ 60-70% นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นความรู้เบื้องต้นทั่วไป นะครับ 2ครับการทดสอบร่างกายใช่ไหมครับ อันแรกก็จะเป็นพวกซิทอัพนะครับ พวกซิทอัพลุกนั่งนะครับ ก็คือ 1 นาทีครับ ผ่านเกณฑ์ 30 ครั้งนะครับ ก็คือ เวลาที่นับครั้งที่ 31 ขึ้นไปแล้วเนี่ยจะเป็นคะแนนนะครับผมก็คือจะผ่านเกณฑ์เป็นคะแนนไปนะครับ 2 ครับวิดพื้นหรือดันพื้นนะครับ 1 นาทีนะครับ คะแนนจะเริ่มนับจากที่ 31 ขึ้นไปนะครับ นั่นคือคะแนนนะครับผมต่อไปครับวิ่งครับผม วิ่งเนี่ย เพื่อนผมบอกว่า 4 รอบนะครับ รวมกันแล้วเนี่ยประมาณ2 โล 3นะครับผม ของสนามทอนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับวิ่ง 4 รอบ 2.3 กิโลสู้ๆครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพวกเกี่ยวกับการสัมภาษณ์นะครับ ก็จะเป็นแบบยังไงอะ สัมภาษณ์เราก็ต้องแต่งตัวดีๆไปนะครับ เพื่อนผมบอกนะครับโกนหนวดโกนเคราตัดผมเนี่ยทรงทหารได้ก็ดีนะครับแบบเรียบร้อยไปเลยนะเพราะว่าอะไรครับ คะแนนเนี่ยจะขึ้นอยู่กับการสัมภาษณ์ 60% เลยทีเดียวนะครับ จะมีคำถามอะไรบ้างครับ เราไปรับชมกันนะครับ ครับ ก็จะเป็นความรู้พื้นฐานของกองทัพนะครับ เช่น ทหารอากาศเนี่ยมีกองบินที่ไหนบ้างนะครับแล้วกองบินนั้นน่ะ ชื่อว่าอะไรนะครับ ยากไปไหม มันก็อยู่กับที่เราใส่ใจนะครับ เราจะไปค้นคว้าหาข้อมูลในเน็ตมันก็มีอยู่แล้วเนาะ2ครับ เครื่องบินรบที่ประจำการของกองทัพนะครับ มีอะไรบ้างในเน็ตมันมีเยอะแยะนะครับ ทุกคนอยู่ที่ทุกคนติวแล้วแหละนะ ต่อไปครับเป็นไหวพริบนะครับ ที่เราจะต้องไปสอบที่โรงเรียนนายเรือเนี่ย เขาจะถามว่า หน้าโรงเรียนนายเรือมีเครื่องบินกี่ลำนะครับ แล้วควรปรับแต่งอะไรไหมมีอะไรบ้างนะครับ หรืออย่างเดิมดีแล้วนะครับ นี่คือคำสัมภาษณ์ของเขานะ ต่อไปครับ ความภูมิใจที่สุดในชีวิตคืออะไรนะครับ แล้วก็ความสามารถพิเศษของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเขาก็บอกไปดีครับว่า มีอาจารย์ท่านหนึ่งเคยสอนผมมานะครับ ความสามารถพิเศษเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปเหมือนคนอื่น เช่น เล่นฟุตบอลขับรถจักรยาน ขับรถเป็นอะไรพวกเนี้ยเราไม่ต้องไปเหมือนเขานะครับ การที่เราจะไปสัมภาษณ์งานหรือสัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ให้เราพูดไปเลยครับว่าสามารถพูดในสถานที่สาธารณะได้ ก็คือการแสดงออกนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นทางการกว่านะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การพูดในสถานที่สาธารณะนะครับ อย่างเช่นถ้าเขาให้เราไปไหนเงี้ยเรากล้าพูดเรากล้าทำเรากล้าแสดงออก มันค่อนข้างง่ายกว่านะครับคำถามหลักๆก็จะมีพวกทำไมถึงอยากเป็นทหารนะครับ ทำไมล่ะมันก็อยู่ที่เราใช่ไหมคำตอบที่ดีที่สุดผมก็ หาให้ทุกคนไม่ได้หรอกครับ ให้ทุกคนเนี่ยตอบไปอย่างจริงใจนะครับ แล้วอันนี้ผมก็ตกใจเหมือนกันนะที่ผมถามเพื่อนผมมาเขาก็มีถามเหมือนกันนะครับ เลขบัตรประจำตัวครับ ก็คือบัตรประชาชนของเรานั่นแหละ มีเลขอะไรบ้าง รวมกันแล้วได้กี่หลักนะครับ ก็อันนี้ก็อยู่ในคำถามนะสำหรับที่ผมไปถามเพื่อนผมมานะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างงงนะครับ ผู้ว่าราชการเนี่ย ชื่อว่าอะไรนะครับสำหรับจังหวัดเรานะ แล้วก็คำขวัญของจังหวัดนั้นนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เราก็ต้องไปหามาครับ ต่อไปครับเป็นเหตุการณ์ข่าวสารบ้านเมืองนะครับ ในช่วงนั้นนะครับ หรือว่าถ้าเราจะสอบปีเนี้ยใช่ไหมครับ เราก็บอกไปเลยว่าโควิดนะครับ เหตุการณ์บ้านเมืองนะครับ โควิด ผลกระทบอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตอบเข้าไปนะ เดี๋ยวเราไปดูคะแนนพิเศษกันดีกว่าครับ มีอะไรบ้างไปเลย คะแนนพิเศษในการสอบนะครับ อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปละ อยากเป็นนายสิบอะไรอย่างเงี้ย ก็ ถ้าเป็นรด.นะครับจบปี1นะครับจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นนะครับผมเพิ่มขึ้นยังไงก็อย่างเช่นเราสอบ100คะแนนเราจะมี 3% ในนั้นนะครับแต่ถ้าเราจบปี3นะครับสมมุติว่าเราจบปี3เนี่ยเราก็จะได้คะแนน 5% นะครับก็ร้อยละ 5% นะครับถ้าเราจบปี3นะ แต่ถ้าเราจบปี5ล่ะเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับน้องๆที่เป็นรด.นะครับจบปี5ปีเนี่ย ก็จะได้คะแนน 7% เลยนะครับสำหรับ100คะแนนเราก็จะบวกไปอีก 7% นะครับเป็นคะแนนช่วยนะ แล้วถ้าพลทหารอย่างเราล่ะนะครับ พลทหารของเราเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีคะแนนนะครับแต่นะครับเราจะไปสอบกับทหารด้วยกันเองนะครับซึ่งมันมี สิทธิมากกว่านะครับก็คือเวลาที่ เราเนี่ยสมมุติเราเป็นบุคคลพลเรือนใช่ไหม ทุกๆคนนะครับเข้ามาทุกทิศเลยนะครับเราไม่สามารถรู้ว่าเขาจะมากี่คนเป็นแสนคนอย่างนี้นะครับสมมุตินะเขามาเป็นแสนแสนคนเนี่ยแต่นะครับถ้าเราเป็นทหารนะครับเป็นทหารกองประจำการนะครับเราไปสอบเราก็จะแข่งกับพลทหารในกันเองอ่ะซึ่งมัน มีสิทธิ์เข้าง่ายมากกว่านะครับผมคุณสมบัติของผู้สมัครนะครับก็จะเป็นพวกวุฒินะครับวุฒิม.6 นะครับไม่ว่าจะเป็นสายอาชีพสายสามัญนะครับสามารถสมัครได้แต่ว่าเกรดเฉลี่ยต้อง 2.00 ขึ้นไปนะครับหรือว่า 2 ขึ้นไปนั่นเอง ถ้าต่ำกว่านั้นก็ไม่ได้นะครับแล้วก็อายุไม่เกิน 24 ปีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณต้องทำให้มันเหมือนเป็นการสอบครั้งสุดท้ายนะครับ คุณต้องตั้งใจนะครับถ้าคุณจะมาสายนี้แล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรยากเกินไปหรอกครับแล้วอีกอย่างนะครับกรรมการในการที่เราไปสัมภาษณ์นะครับ มันไม่เหมือนกันทุกคนหรอกครับอันนี้ก็อาจจะเป็นคำถามเบสิกนะครับที่ทุกคนจะต้องเจอนะครับไม่ว่าเราจะเจอกรรมการสไตล์ไหนเนี่ยให้เราตอบด้วยความรู้นะครับตอบด้วยความจริงใจนะครับทำไมถึงอยากเป็นทหารนะครับก็ตอบเขาไปนะครับก็ หมดแล้วนะครับสำหรับอยากเป็นนักเรียนจ่าอากาศนะครับต้องทำยังไงนะครับอันนี้ผมก็ไปสอบถามเพื่อนผมมาให้แล้วนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมยกนิ้วกลางขึ้นมานะครับเอาไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นนนี่มีเรื่องเล่าต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย